ปลาเผาอร่อยที่สุดในโคราชเลยค่ะ ผักก็ให้เยอะ ผักก็สดค่ะ น้ำจิ้มก็ให้เยอะ น้ำจิ้มอร่อยมากเลย มีข้อดีคือสดตัวใหญ่ราคาถูกค่ะ น้ำชัยปลาเผา ตลาดดอนขวางนะคะ อร่อยที่สุดในโคราชเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊น้ำปลาเผาตลาดดอนขวางนะคะ อยู่ที่โคราชนะคะ ขายมา สิบห้าปีแล้วค่ะ ทำหลายอย่างค่ะ หลายอาชีพขาย โชห่วย ขายกะทิ ขาย ผลไม้ขายผัก มาลงตัวที่ปลาเผาเนี่ยค่ะ คนกินซื้อมีความสุขเขากลับมาซื้ออีกค่ะ เขากินแล้วเขาบอกอร่อยเขากลับมาอีกค่ะ เราไม่ขายแพงค่ะ เราไม่เคยขายแพงเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่ตลาดดอนขวางที่เดียวเลยค่ะ ร้านเปิดบ่ายโมงปิดหกโมงเย็นค่ะ ปลาทับทิมไซส์ใหญ่โลสองขีดเราจะขายแค่ร้อยสี่สิบบาท ปลานิลโลสองขีดเราก็ขายร้อยสี่สิบบาท ปลาช่อนเก้าขีดเราก็ขายร้อยสี่สิบบาท เราจะใช้โดยมากจะเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะ เคล็ดลับเด็ดเวลาย่างเราจะไม่ย่างเนื้อแข็ง เราจะย่างหลักสูตรการย่าง ให้มันให้มันฉ่ำน้ำอยู่ตลอดเวลา ขายดีทุกช่วงค่ะ โควิดก็ขายดีค่ะ จงรักจงหลงพญาโฮวาฮึมฮึม <laughs> เราจะให้เยอะเพราะว่าให้น้อยเดี๋ยวไม่พอกินค่ะ น้ำจิ้มมันจะข้นมากค่ะ มันจะติดเนื้อปลา ต้องทำใหม่ทุกวัน ปลาทอด เราจะขายถูกกว่าปลาเผา เราจะทอดปุ๊บขายเลย เราไม่มีการทอดมาก่อน ถ้ามาบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นก็เจ็ดสิบแปดสิบตัวค่ะ แต่ถ้ามาช่วงเทศกาลก็สองร้อยสามร้อยตัวค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเมียอร่อยมันตึบเลย
อ่ามีอยู่เจ้าเดียวค่ะแล้วก็อร่อยมากแล้วก็กินมาตั้งแต่นานแล้วด้วยกินมานานแล้วค่ะแล้วก็อร่อยมากจริงๆ
ผ่านมาโคราชอย่าลืมแวะมาซื้อปลาเผาดอนขวางอ่าหัวทะเลนะคะ น้ำชัยปลาเผาปลาสดอร่อยทุกวันเลยค่ะ หนึ่งในโคราชเลยค่ะ อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ <laughs>
แฮปปี้ มาร์เก็ต